ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับปายเด็กหญิงลิซ่าปายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปายจะมาบอกต่อแล้วก็แชร์เคล็ดลับในการดูแลผิวตัวเองนะคะ คือจะบอกว่าเนื่องจากเรามีอายุค่อนข้างเยอะแล้ว บางคนก็จะบอกว่าเราก็แค่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสิได้ดื่มน้ำให้เยอะๆ คือจะบอกว่าปายลองทำแล้วแล้วพอเราลองทำแล้วมันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่เมื่อพอเราอายุมากขึ้นนะคะปายรู้สึกว่าพอมันมาถึงอายุตอนนี้มันควรจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แบบช่วยให้ผิวเราดู bright ดูกระจ่างใส สิ่งสำคัญมันก็คือเราควรจะสุขภาพผิวเนี่ยดีจากภายในแล้วออกสู่ภายนอก วันนี้นะคะปายก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าปายทานแล้วเนี่ยปายรู้สึกว่าแบบมันเห็นผลดีเห็นผลชัดเจน แล้วก็รู้สึกแบบ มันรู้สึกต้องบอกต่อคือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านตาแล้วก็รู้จักกันดี เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขามีมานานมากๆ ก็คือตัวนี้เลย Gluta Frosta Plus ค่ะ บางคนหลายๆคนก็เคยได้ทานตัว Gluta Frosta มาแล้วเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาวางจำหน่ายมานานมากๆ ตัวที่เขาเพิ่มเข้ามานะคะ เขาตอบโจทย์ปัญหาผิวต่างๆนะคะ ได้ครบมากกว่าตัวเดิมๆตัวเก่าๆที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวปายจะมา unbox ให้ดูนะคะ ข้างในเขาก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะคะ ซึ่งในซองเนี้ยเขาก็จะมีเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะ ใน1กล่องค่ะจะประกอบไปด้วย 30 แคปซูลค่ะ ปกติก็คือเราทานวันละ1แคปซูลก็เพียงพอแล้วค่ะ ซึ่งสารสกัดสำคัญนะคะของ Gluta Frosta Plus เนี่ยเขาก็เป็นสารสกัดพรีเมียมนำเข้าจากอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราผิวกระจ่างใสจังเลยนะคะ ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆก็คือเขาให้กลูตาไทโอนเยอะมากๆ เป็น Triple Gluta Booster นะคะ มี L-Glutathione L-Cysteine L-Glutamine นะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้นะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าอย่างเจ้าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการช่วยยับยั้งเม็ดสีพิลาลินเนาะ ช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสได้อย่างชัดเจน จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะเขาก็จะช่วยลดการเสื่อมโทรมของสภาพเซลล์ต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ และยังช่วยเร่งประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ให้ได้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครทานวิตามินซีควบคู่อยู่แล้ว ก็จะทำให้เห็นว่าผิวเรากระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ทานวิตามินซีก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าในกลูต้าฟรอสต้าพลัสนะคะเขาก็ยังมีสารสกัดจาก acerola cherry นะคะที่เขาใส่มาให้ในนี้นะเขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามินซีเยอะมากๆเลยเช่นกันค่ะ
เขายังมีสารสกัดสำคัญอย่างซิงค์นะคะ ที่ช่วยป้องกันการเกิดสิว ช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยยับยั้งความมันบนใบหน้าค่ะ สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงความยืดหยุ่นรวมถึงการป้องกันการเกิดฝ้าบนใบหน้าด้วยค่ะ วิธีทานนะคะก็เพียงแค่ทานวันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอนหรือตอนท้องว่างค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าผิวปายเนี่ยดูหมองดูโทรมดูล้ามากๆนะคะ บวกกับมีรอยสิว จุดด่างดำฝ้ากระเนี่ยเยอะมากๆทำให้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในการพบปะกับคนอื่นค่ะ แต่หลังจากทานกลูต้าฟรอสต้าพลัสมาระยะหนึ่งแล้วจะเห็นว่าผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งมีออร่านะคะ ยิ่งออกแดดเนี่ยยิ่งดูสดใส
สำหรับใครที่มองหาตัวช่วยเติมออร่าให้ผิวท้าแดดก็แนะนำเลยกับ Gluta Frosta Plus ตัวนี้ค่ะ ของปายนะคะทานไปประมาณสัก 1 กล่องก็เริ่มเห็นผลชัดเจนแล้วค่ะ เพราะว่า 1 กล่องเนี่ยมันก็จะทานได้ 30 วันเนาะ30 วันเนี่ยผิวของเราก็จะค่อยๆเริ่ม ปรับตัวแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็จะทำให้ผิวของเราดูเปล่งปลั่งได้นะคะ ทั้งนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วย แล้วก็วิธีการหรือว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วย บางคนอาจจะแบบไม่ต้องถึง 1 กล่องก็เห็นผลแล้วนะคะ บางคน 7 วัน 14 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ ซึ่ง Gluta Frosta Plus นะคะเขาจะเข้ามาช่วยให้ปายเนี่ยดูผิวกระจ่างใสดู bright แล้วก็ดูแบบดูสดใสอะเวลาที่เราไปเจอเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะเขาก็จะรู้สึกว่าเออทำไมเราดูเด็กจังเลยทำไมเราดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบเมื่อก่อนปายจะดูแบบดูโทรมมาก คือเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำเนาะผิวสองสีอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ผิวเราแบบขาวเป็นคนเหมือนเกิดมาขาวเนาะแต่ว่าเขาอ่ะจะช่วยให้ผิวของเราอะค่ะ ดู bright ดูกระจ่างใส แล้วก็ดูไม่หมองคล้ำค่ะ นอกจาก Gluta Frosta Plus นะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วอย่างที่บอกนะ สารสกัดของเขาที่เขาใส่เข้ามาเพิ่มให้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ ลดรอยสิว รอยดำต่างๆ หรือแม้แต่ว่าเขาทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นเนาะ พอผิวของเรามันแข็งแรงเซรามายของเรามันแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่ขึ้นมาได้อย่างง่ายๆ ปายมองว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับผู้หญิงอย่างเราในปัจจุบัน เพราะว่าเราออกไปเจอมลภาวะเยอะ หรือว่าเรามีความเครียดสะสมสิวเสวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาแต่ว่าตัวนี้เขาเข้าไปช่วยให้ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ผิวเราแข็งแรงขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ เราแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นผิวเราก็จะกระจ่างใสจากภายในออกสู่ภายนอกอย่างนี้นะคะ เป็นสูตรพรีเมียมนะคะ ซึ่งจะให้ผลที่ชัดเจนกว่า เห็นผลเร็วกว่าขาวกระจ่างใสได้รวดเร็วกว่าค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Gluta Frosta Plus นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆ อย่างที่บอกนะว่าเขาผลิตแล้วก็จำหน่ายมาเป็นเวลานานมากๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็จะมีช่องทางการสั่งซื้อได้ตั้งแต่ Line Official @Frosta Watsons ออนไลน์นะคะ Convi Lab Society ค่ะ Lazada Shopee หรือถ้าใครอยากเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของแบรนด์ได้ที่ Facebook Gluta Frosta เพจหลักบริษัท IG Gluta Frosta official หรือจะเป็นช่องทาง TikTok Gluta Frosta Official ก็ได้เช่นกันค่ะ ปายจะลงช่องทางการสั่งซื้อนะคะ หรือว่าช่องทางการเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมใน description ข้างล่างค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกินิสตาปายไว้ด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าปายจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้ทุกคน หรือว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหน ก็จะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ